ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jus Jice Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเล่น Enzo นะครับ ในกรณีที่ต้นเกมเราเนี่ยเล่นพลาดหรือว่า เราเผลอตายต้นเกมนะครับ ว่าเราจะต้องแก้เกมยังไงนะครับ โดย rune ของ Enzo นะครับที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น rune Awake แปด เม็ดนะครับ rune Rage สอง เม็ดนะครับ แล้วก็ rune Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ ส่วนพลังแฝงเนี่ยก็จะเอาเป็นตายเกิดมานะครับ แล้วก็เอาลูกแก้วมานะครับ แล้วก็สีแดงก็จะเป็นที่ฆ่าได้แล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ตัวเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ item เนี่ยก็ออกตามนี้ ครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมนะครับ Enzo นะครับ ตอนแรกนะครับก็ให้เริ่มอัพ skill สองมาก่อนนะครับ โดยวิธีการฟาร์มนะครับ ก็ให้เริ่มที่ buff ฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคการฟาร์มสองกองนะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับ ก็อันดับแรกก็รอ buff เกิดนะฮะแล้วก็ตีนะฮะแล้วก็ลากมา ลากมาแบบนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ตีตัวนี้ แล้วก็เราก็วิ่งย้อนมาให้มันตีพร้อมกันสองกองแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ punish ลัดตัวเล็กไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้โซ่เกี่ยวตัวนี้ buff ฟ้าแล้วก็มาตีตัวหนึ่งนะครับ ก็จะฟาร์มไวขึ้นมากๆเลยนะครับ หลังจากฟาร์มสองตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ไป tag เลนกลางนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ tag เพราะว่าผม mage ผมยังไม่มา ผมจะรอ tag creep พร้อม mage นะครับ เพื่อไม่ให้ mage เราเนี่ยจนเกินจนเกินไปนะครับ แล้วก็ทำให้ตังทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย โอเคครับ รอ tag พร้อม mage นะครับ แต่ว่าช็อตนี้เนี่ยผมจะค่อนข้างเล่นพลาดนะครับ จริงๆผมเกี่ยวช็อตนี้มาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยแล้ว แต่ว่า ผมดันโดนปาดนะครับ นี่ครับที่เวเลสปาดสามครับ ก็เลยพลาดตายไปตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ครับ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยการตายเนี่ยเรายังไม่ควรกดตายเกิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกดได้แค่สองครั้งแล้ว มันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เรารอกดช่วงกลางเกมกับ late game ดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ หลังจากที่เราตายพลาดไปไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ Enzo นะครับ วิธีการฟาร์มเนี่ยพยายามตีให้อยู่ตรงขอบวงไว้นะครับ มันจะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามใช้ skill หนึ่งพุ่งด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตี creep ได้แรงขึ้นเหมือนกันครับ การพุ่ง skill หนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้เราด้วยครับ โอเคครับ อันนี้เราจะต้องอ่านเกมนะครับว่าอีกฝั่งเนี่ยอยู่ข้างบนเยอะ เราจะต้องเล่นข้างล่างหรือว่า invade buff ข้างล่างแทนนะครับ เพราะว่าเราวิ่งขึ้นไปไม่ทันแล้ว ดูอย่างเลือดไฮยาเตะนะครับ ไฮยาเตะเนี่ยเลือด low มากนะครับ เราวิ่งขึ้นไปเนี่ยยังไงข้างบนก็เล่นไม่ได้ครับ แถมเราอาจจะไปตายเพิ่มด้วย ช็อตนี้เราผมก็เลยเลือกที่จะเข้า buff ฟ้าแทนนะครับ เพราะ buff ผมก็น่าจะโดนเวทไปด้วยเหมือนกันนะฮะ ครับ อันนี้ช่วงแรกเราพลาดเราก็ต้องหนีฟาร์มนะครับ วิธีการเล่น ช่วงที่เราพลาดเนี่ยเราต้องหนีฟาร์มนะเราต้องมีตังค์นะครับ ถ้าเรายิ่งพลาดตังค์เราน้อยกว่าเขา เราไปบวกกับเขาเราก็ยิ่งแพ้ครับ แล้วก็ยิ่งตานี้นะครับ ผมเจอตัวเคาน์เตอร์ด้วย ก็คือลูกกับเวเลสเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่ชนะทาง Enzo มากๆเลยนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปสู้กับเขาตรงๆครับ เราหนีฟาร์มก่อน โอเคครับ ช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตที่พลาดอีกครั้งเหมือนกันครับ ผมวิ่งเข้าไปโดนเวเลสเกี่ยวอีกแล้ว แล้วก็จริงๆก็รอดมาได้แล้วครับ แต่ว่าฝืนไปหน่อย เห็นแบบอีกฝั่งเขาเข้ามาในป้อม แล้วก็จะเกี่ยวเขา แต่ว่าดันไปเกี่ยวโดนตัวหลังฮะ ก็เลยแบบยาวเลย ครับ ก็กดเกิดมาครับ แก้ตัว แต่ว่าเหมือน fight จะจบไปแล้ว ไม่เป็นไรมาฟาร์มต่อครับ ครับ แล้วก็แท็กกลางนะครับ แท็กได้เราก็ต้องแท็กนะครับ เป็นไปได้ก็แท็กพร้อมเพื่อนนะครับ อย่าเอาคนเดียวหมดนะฮะ จะได้เพื่อนจะได้ไม่จนจนเกินไปครับ ครับ ก็กลับมาฟาร์มต่อก่อนครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับ ฟาร์มเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมมาแท็กกลางครับ อันนี้เราเห็นใน map แล้วเขาโผล่บนกับล่างอย่างละสองตัว แสดงว่าเราสามารถตีป้อมกลางได้นะฮะ แต่วันนี้มีดีแลกยืนโซนให้เห็นว่าเขามาแล้วเนี่ยเราก็ถอยครับ ก็ได้ป้อมกลางเขามานิดหน่อยครับ ได้เลือดป้อมกลางมานิดนึงก็ยังดีฮะ เราเกมตามแล้วก็พยายามหนีฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จน เราเริ่ม มีของครับ เราค่อยไปสวนเขานี่ครับ จังหวะนี้อลิสใบสวยครับ ผมก็เลยเกี่ยว ลิเลียน่าได้นะฮะ แล้วก็เข้าไปเลย ครับ แล้ว Enzo นะครับ เวลาเรา kill ได้เนี่ย ไม่ต้องพยายามใช้ skill สองเกี่ยวนะครับ แค่พุ่ง skill หนึ่งแล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำ damage ได้สูงกว่าครับ เอาไว้ใช้ skill สองตอนจังหวะแรกที่ยังไม่ได้ kill นะฮะ จะง่ายกว่า โอเคครับ พอเรา kill ได้สามตัวเหมือนเดิมครับ ต้องตีป้อมแล้วก็ invade buff นะครับ เพื่อความได้เปรียบของทีมเรา หลังจากนั้นก็ มาดันป้อมต่อครับ ครับเราเห็นแล้วว่าอีกฝั่งโผล่ตรงกลางเยอะมากนะครับ สามถึงสี่ ตัวเลย มอง มองไม่ทันเหมือนกัน โอเคครับ อันนี้มาหลอดกัน creep ไม่ไหวแน่นอนครับ เพราะว่าเรามีเรามีรถครับ ผมก็เลยตีฝืนตีไปเลย แล้วก็มีเพื่อนซ้อนอยู่ด้วย ผมก็ตีไป แต่ อันนี้ผมกะจะเกี่ยวมาหลอดมา แต่ว่ามันเกี่ยวไม่ถึง ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราคุ้มแล้ว เราได้ป้อมกลางกับป้อมล่างมา แล้วก็ได้ buff ฟ้าเขามาอีกครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ จากการ fight ตรง buff ฟ้าของเราเมื่อกี้ ครับก็ฟาร์มต่อไปฮะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมเกี่ยวพลาดนะครับ ไปเกี่ยวโดน creep แต่จริงๆเนี่ย ช็อตนี้มันก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าผมกด ulti แล้วพุ่งเข้าไปตีเลยนะครับ แต่ว่าพอดีผมกดไม่ติดครับ ก็เลยอด เล่นไปนะครับ จังหวะเมื่อกี้ ถึงแม้เราจะเกี่ยวไม่โดนลิเลน่าเนี่ย แต่ถ้าเราพุ่งไปนะครับ แล้วก็ตีรถคันนั้นให้พังนะครับ เราก็จะเกี่ยวได้ใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็บางจังหวะเนี่ยช่วง late game นะครับ เราไม่จำเป็นต้องยกทุกครั้งก็ได้นะครับ แค่พุ่งเข้าไปแล้วก็ไปตีเฉยๆก็ได้นะครับ ช่วงที่เราเริ่มแรงแล้วครับ เพราะการยกเนี่ยจะทำให้เราเป็นเป้านิ่ง แล้วเราก็จะโดน damage จนตายได้นะครับ อันนี้ก็ จังหวะนี้ก็รอ fight ครับ โอเคครับ เรา ยังเกี่ยวใครไม่ได้ เราก็ตีธรรมดาก็ได้ครับ โอเคครับ พอเราไหลนะครับ เราก็ไล่ตีเลยครับ โอเคครับ ก็เก็บไปหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ เก็บเบเลสไปอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ ได้ double kill เหมือนเดิม ดันป้อมนะครับ หรือว่าหาเวท buff นะครับ โอเคครับ ก็เข้ามา โอเค ไม่มีแดง ก็เลือกตีป้อมต่อ เห็นแล้ว เขาตายสามใช่ไหม เขาโผล่ล่างกับโผล่บนอย่างละตัว แสดงว่าป้อมกลางเนี่ย เสร็จเราแน่นอนนะครับ ตีไป คุ้ม โอเคครับ มาหลอดมาช็อก เราก็ไม่เป็นไร ไม่สู้ เวท buff ต่อครับ ครับ อันนี้จังหวะนี้ริปโป้เข้าไปค้ำได้สวยนะครับ ผมก็ต้องซ้อนนะครับ เนี่ยครับ เกี่ยวโดนนะครับ ไม่ต้องยกนะครับ พุ่งเข้าไปแล้วก็ตีธรรมดาได้เลยนะครับ จังหวะ late game กลางเกม ถ้าเป็น team fight เนี่ย เราไม่ต้องไปยกใน fight นะครับ เราแค่เกี่ยวแล้วก็พุ่งกดตีธรรมดาได้เลยนะครับ การยกเนี่ยจะมีประโยชน์มากในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงกลางถึง late game เนี่ย อาจจะไม่ต้องยกทุกครั้งก็ได้ครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ถอยกลับมาเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ ครับ โอเค พอได้ buff ฟ้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ตั้งใจจะไปดันเลนบนนะฮะ แต่ว่าจริงๆก็กะจะไปดันแค่ดัน creep นะครับ แต่ผมเห็นแล้วว่าเขาโผล่ล่างประมาณสี่ตัว ผมก็เลยเลือกที่จะเป็นเอาป้อมแทนเลย เพราะตัว Enzo เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้าง mobility ค่อนข้างสูงนะครับ มี skill หนึ่งพุ่ง skill สองวิ่งเร็วเนี่ย ก็เป็นตัวที่เร็วระดับหนึ่งเลย สามารถแยกดันได้ ก็คือกดสองแล้ววิ่งนะครับ แล้วก็ cancel นะครับ ไม่ต้องปาโซ่ออกไปเนี่ย cooldown มันก็จะกินไปแค่นิดเดียวครับ โอเคครับ พอเรา เห็นเขาเดินฟรีแล้วก็มาเปิดมังกรครับ ได้ buff มังกรเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ ช่วง late game เนี่ย buff มังกรเนี่ยจะช่วยทำให้เรา teamfight ได้ดีขึ้นนะครับ จะทำให้เราตีแรงขึ้นครับ อันนี้เราเห็นอลิสบะตันโดนนะครับ ผมก็เกี่ยวนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปตีแนวหลังครับ โดยผมเนี่ยจะไม่ได้ใช้การยกอย่างที่บอกไปนะครับ ในช่วง late game ก็ตีไปครับ ตัวใหม่นี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะครับ แบบ warp หนีได้นะฮะ ตัวที่น่าสนใจเลย ถ้าเล่นในคอมที่ดีๆนะฮะ ตัวใหม่ ตัวหลุย โอเคครับ เราก็รอ creep แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปตีป้อมนะครับ นี่ครับ ได้ป้อมเสร็จปุ๊บ creep กลางเข้าครับ ก็รอเข้ากลางต่อ เวลาขึ้นบ้านเนี่ย เราควรจะเอา creep เข้ามาอย่างน้อยสองเลนนะครับ เพื่อที่จะให้ขึ้นบ้านได้ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถอยมาตั้งหลักก่อน โอเคครับ ก็ตีธรรมดาเหมือนเดิมครับ อันนี้เราไหลแล้ว แล้วก็ไล่ขวดธรรมดาได้ ครับ ก็จบเกมไปนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ นี่ครับ ก็เป็นเกมในห้องแรงคอน ห้าสิบเอ็ด ดาวนะครับ ครับ ก็อันนี้เป็นการกดแรงแบบ ห้า คนนะครับ การเดินเกมเนี่ยก็จะค่อนข้างเป๊ะ แล้วก็จะตึงกว่าการเล่นโซโล่นะครับ ครับ อันนี้ก็ทำ damage ไปที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นส่วนแถมนะครับ เป็นวิธีการเกี่ยวโซ่ของ Enzo นะครับ แล้วก็วิธีการทำ combo นะครับ ครับ ก็ตรงนี้จะมาสอนวิธีการเกี่ยว Enzo นะครับ เทคนิค ในการใช้นิ้วชี้เลื่อนจอนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปาโซ่ได้แม่นขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็กดที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตรง มุมกล้องนะครับ ให้เลื่อนเป็นวิธีการสไลด์นะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ครับ ก็เอานิ้วชี้เลื่อนบริเวณด้านขวาของจอนะครับ ตรงบริเวณสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้เลื่อนอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วโป้งขวาของเรานะครับ กด skill สองนะครับ อย่างนี้ แล้วก็นิ้วชี้ก็เลื่อนค้างไว้ครับ ปุ๊บ ก็จะทำให้เราเกี่ยวได้ง่ายขึ้นครับ โอเคครับ เกี่ยว แล้วก็ยก ก็ ตีก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย ulti พุ่งเข้าไปเวลาที่เขาจะหลุดระยะการตีของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ง่ายๆของ Enzo นะครับ ครับ หรือว่าถ้าครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Enzo ในเกมตามนะครับ ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง จัดใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติด